สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะคะ เป็นเมาส์ไร้สายจาก CLiPtec รุ่น RZS แปดห้าเก้า นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีก็คือสีสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเทานะคะ ขนาดเล็กมาก พกพาง่ายสะดวกน้ำหนักเบามากเวอร์ วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก แกะข้างหลังออกมานะคะ อืม แล้วก็ตัวสินค้าจะแถมฐานมาให้ด้วยทั้งหมด สอง ก้อน ตัวเชื่อมกับโน้ตบุ๊กเราก็คือตัว ยู เอส บี จะอยู่ตรงนี้ สามารถดึงออกมาได้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรา อันดับแรกใส่ฐานก่อนนะ สองก้อน อุ้ย แบบนี้ มีไฟขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ปิดฝา แล้วก็ใช้งานได้เลย กับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada นะคะ ทั่ว Thai เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ บ๊ายบาย